ปล่อยให้ศัตรูของคุณแพ้ภัยตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งการแข่งขัน และแรงกดดันจากหลากหลายทิศทางไม่ว่าจะในเรื่องการงานความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือแม้แต่ในสังคมออนไลน์ที่ผู้คนสามารถแสดงความคิดเห็น โดยไม่ต้องแสดงตัวตน เราอาจต้องเผชิญกับคนที่ไม่หวังดีต่อเราอยู่บ่อยครั้ง พวกเขาอาจโจมตีเรา ด้วยคำพูดเสียดสีการกระทำที่หยาบคาย การใส่ร้ายป้ายสีหรือการวางแผนทำลายชื่อเสียงอย่างไร้ความปราณี ท่ามกลางสถานการณ์เหล่านี้ความรู้สึกโกรธแค้นเจ็บใจ หรืออยากเอาคืนมักจะโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับแรก ในจิตใจเราเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์อยากปกป้องตนเองอยากแสดงความเป็นฝ่ายเหนือกว่า หรืออย่างน้อยก็ไม่อยากรู้สึกว่าเป็นเหยื่อของใครแต่ในหลายครั้งการเลือกไม่ตอบโต้ อาจเป็นทางเลือกที่ทรงพลังและชาญฉลาดยิ่งกว่าการเอาคืน ความเข้าใจพื้นฐานศัตรูคือใคร ก่อนอื่นเราควรทำความเข้าใจว่าศัตรูที่กล่าวถึงนี้อาจไม่ได้หมายถึงผู้ที่เป็นศัตรูในเชิงสงครามหรือคู่แค้นในระดับรุนแรงเสมอไปในชีวิตจริงศัตรูอาจหมายถึง เพื่อนร่วมงานที่ชอบพูดจาถักถางหรือแทงข้างหลัง คนรู้จักที่คอยจับผิดด้อยค่าความสามารถของเราเสมอ ญาติหรือเพื่อนที่มีท่าทีอิจฉาไม่ยินดีกับความสำเร็จของเรา คนแปลกหน้าที่แสดงความเกลียดชังบนโลกออนไลน์อย่างไม่มีเหตุผล ศัตรูในชีวิตจริงมักแฝงตัวในรูปแบบที่ไม่ชัดเจน แต่มีอิทธิพลต่อสภาพจิตใจเราไม่น้อยคนเหล่านี้ อาจไม่ได้ใช้กำลังทำร้ายเราแต่ใช้คำพูดสายตาท่าทาง หรือการวางแผนลับๆเพื่อหวังให้เราล้มลงด้วยตัวของเราเอง เมื่อไฟโกรธตอบโต้ไฟโกรธ เมื่อเราตอบโต้ศัตรูด้วยความโกรธความเกลียด หรือการประชดประชันผลที่ตามมามัก ไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยทั้งเราและเขาจะตกอยู่ในวังวนของความเกลียดชังยิ่งเราใส่อารมณ์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งบั่นทอนจิตใจตัวเองมากเท่านั้นความขัดแย้งที่ไม่สิ้นสุดจะกลายเป็นกับดักทางอารมณ์ทำให้เราหมกมุ่นและสูญเสียพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่ก่อประโยชน์ใด ฮ่าฮ่า อารมณ์โกรธเป็นเพลิงที่เผาทำลายจากภายในถ้าเราปล่อยให้ความโกรธนำทางชีวิต เราอาจกลายเป็นคนที่อ่อนไหวต่อคำวิจารณ์ใจร้อนและหุนหันพลันแล่นในทุกเรื่องโดยไม่รู้ตัว ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ บางคนอาจมองว่าการไม่ตอบโต้คือความพ่ายแพ้หรือการยอมจำนน แต่ในความเป็นจริงการนิ่งเฉย ในเวลาที่เหมาะสม เป็นการแสดงออกถึง พลังภายใน อันยิ่งใหญ่คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากคือคนที่แข็งแกร่งจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเรานิ่งไม่ตอบโต้และใช้ชีวิตของเราอย่างสงบมันไม่เพียงเป็นการรักษาศักดิ์ศรีของตนเองแต่ ยังเป็นการให้โอกาส ศัตรู ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงในที่สุดคนที่คิดร้ายมักไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ดีเท่าคนที่อยู่ในภาวะสงบสุดท้ายเขาจะพลาดและกลายเป็นผู้เปิดเผยความชั่วของตนโดยไม่ต้องมีใครช่วย ศัตรูที่แท้จริงแพ้ภัยตัวเองอย่างไร หลายครั้งคนที่ทำไม่ดีกับเรามักมีแรงจูงใจ จากปมในใจของเขาเองเขาอาจอิจฉาเราโกรธเราโดยไม่มีเหตุผล หรือรู้สึกด้อยกว่าจนต้องโจมตีเพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่าแต่เมื่อเขาใช้เวลาและพลังชีวิตไปกับการใส่ร้าย หรือทำลายคนอื่น เขาจะยิ่งหมกมุ่นกับความคิดลบจนไม่สามารถโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองได้ ไม่นานนักคนแบบนี้จะพบว่าตัวเองตกอยู่ในวังวนของความล้มเหลว เสียความน่าเชื่อถือ คนรอบข้างจะเริ่มเห็นเจตนาแอบแฝงของเขาและไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย มีแต่ความขุ่นเคืองใจ คนที่คิดร้ายมักมีอารมณ์ลบอยู่ตลอดเวลาส่งผลให้เขาไม่สามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริง การปล่อยให้ศัตรูแพ้ภัยตัวเอง ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเฝ้ารออย่างมีความสุขหรือหวังให้เขาพังทลายแต่เป็นการรู้ว่า ความยุติธรรมของธรรมชาติ มีอยู่จริงใครทำอะไรไว้ย่อมได้รับผลแห่งการกระทำนั้นเสมอ ยกตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงสถานการณ์ในที่ทำงานคนหนึ่งที่คอยนินทาใส่ร้ายเพื่อนร่วมงาน หวังจะให้คนอื่นดูแย่เพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาหัวหน้าแม้ในช่วงแรกเขาอาจได้ผลลัพธ์บ้างแต่เมื่อเวลาผ่านไปคนจะเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆและขาดความไว้วางใจจากทีมงานในที่สุดความล้มเหลวจะกลับมาหาเขาเองแม้ไม่ต้องมีใครไปพูดหรือชี้นิ้วแฉ หรืออีกตัวอย่างในสังคมออนไลน์คนที่ชอบโจมตีคนอื่น ด้วยคำหยาบคายมักจะมีผู้ติดตามบางกลุ่มในช่วงแรกแต่เมื่อความจริงปรากฏว่าเขาไม่สามารถสร้างสรรค์อะไรที่เป็นประโยชน์ได้เลยผู้ติดตามจะลดลงคนจะเลิกสนใจและเขาจะเหลือเพียงเสียงโวยวายของตนเองในความเงียบ ความสำเร็จของคุณคือคำตอบที่ดีที่สุด อีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้ความเงียบคือการพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง เพราะไม่มีอะไรทำให้ศัตรูอึดอัดใจได้มากเท่ากับการเห็นเหยื่อที่เขาพยายามทำลายกลับยืนหยัดเติบโตและมีความสุขโดยไม่ใส่ใจการกระทำของเขา ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสัมพันธ์ที่ดีมีคนรักและห่วงใย ใช้ชีวิตอย่างสงบมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่พูดถึงศัตรูไม่ตอบโต้ไม่โจมตีกลับ ทั้งหมดนี้เป็นคำตอบที่ทรงพลังอย่างเงียบๆที่ศัตรูไม่สามารถโต้แย้งได้ เพราะเขาคือคนที่ยังหมกมุ่นอยู่กับเกมแห่งความเกลียด ขณะที่คุณเดินออกจากเกมนั้นมาแล้ว ฝึกฝนใจให้แข็งแกร่ง แน่นอนว่าการไม่ตอบโต้ศัตรูไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่าย ในทันทีมันต้องอาศัยการฝึกฝนความเข้าใจและการยกระดับจิตใจของตัวเอง หยุดคิดทันทีเมื่อรู้สึกโกรธ ฝึกสติเมื่อรู้สึกโกรธหรือเจ็บใจให้หยุดคิดทันทีแล้ว หายใจลึกๆพาตัวเองออกจากสถานการณ์ชั่วคราว ตั้งคำถามกับตัวเอง การตอบโต้ตอนนี้จะทำให้เราดูดีขึ้นจริงหรือ หรือจะยิ่งทำให้เขาสมหวังที่ได้เห็นเราเสียศูนย์ เลือกสิ่งที่สำคัญกว่า เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด อย่าเสียเวลาตอบโต้คนที่ไม่มีค่าพอจะให้เราลดตัวลงไปสู้ พาตัวเองออกจากวงจรลบ ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนคิดร้ายพยายามหากลุ่มคนใหม่ ที่สนับสนุนและยินดีกับความสำเร็จของเรา เรียนรู้จากคนที่ผ่านมันมาแล้ว อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือพูดคุยกับผู้มีประสบการณ์คุณจะได้เห็นว่าการนิ่งนั้นทรงพลังเพียงใดในระยะยาว คนที่หว่านพิษย่อมได้รับพิษนั้นเอง ในชีวิตของเราทุกคนย่อมต้องเคยพบเจอกับคนที่ตั้งใจทำร้ายไม่ว่าจะด้วยคำพูด การกระทำหรือแม้แต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยเจตนาร้ายบางคนเลือกใช้วิธีบ่อนทำลายคนอื่น ด้วยความอิจฉาบางคนเอ่ยถ้อยคำเสียดแทงลับหลังหรือใช้เล่ห์กลหลอกลวง เพื่อให้ตัวเองดูดีกว่าผู้อื่น หากมองผิวเผินคนเหล่านี้อาจดูเหมือนประสบความสำเร็จ หรือได้เปรียบในระยะสั้นแต่ความจริงแล้วพิษที่เขาหว่านลงไปในผู้อื่นนั้นไม่เคยหายไปไหน มันแค่ย้อนกลับไปอย่างเงียบเชียบและกัดกินเขาจากภายใน โดยไม่จำเป็นต้องมีใครแตะต้องเลย ต้นตอของการหว่านพิษ จิตใจที่ไม่เป็นอิสระ คนที่จ้องทำร้ายผู้อื่นมักไม่ได้ทำไป เพราะมีความสุขแท้จริงแล้ว พวกเขาอยู่ภายใต้พันธนาการของความรู้สึกด้านลบเช่นความอิจฉาความไม่มั่นคงในตนเองหรือแม้แต่ความเจ็บปวด ในอดีตที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาพวกเขารู้สึกว่า ต้องลดคุณค่านื่น เพื่อทำให้ตัวเองดูมีค่าในสายตาของผู้อื่น หรือแม้แต่ในสายตาของตัวเอง จิตใจที่ไม่เป็นอิสระจากความอิจฉา และความกลัวย่อมนำมา ซึ่งพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความแตกแยก เป็นพิษทั้งต่อตนเองและสังคมรอบข้าง พลังงานเชิงลบจะไม่หายไปมันแค่เปลี่ยนรูป มีคำกล่าวว่า พลังงานไม่เคยหายไปจากโลก มันแค่เปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปสู่อีกรูปหนึ่ง หลักการเดียวกันนี้ก็ใช้ได้กับพลังงานทางจิตใจเช่นกัน หากใครคนหนึ่งปล่อยความเกลียดชังความอาฆาตความริษยาออกมา สิ่งเหล่านั้นจะไม่หายไปเพียงเพราะเป้าหมายของเขาเจ็บปวด หรือพ่ายแพ้ในชั่วขณะแต่ พลังงานด้านลบเหล่านี้จะเริ่มย้อนกลับไปสู่ต้นตอของมันในไม่ช้า ความคิดด้านลบเปรียบเหมือนควันพิษที่พ่นออกมาจากภายในหากไม่มีลมพัดไปทางใครควันนั้น จะลอยวนอยู่รอบตัวผู้พ่นเอง สุดท้ายก็ทำลายสุขภาพจิตความสุข และความสงบของเจ้าของมันอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ความสุขจากการทำร้ายคนอื่นเป็นเพียงภาพลวงตา แม้ในช่วงเวลาหนึ่งคนที่หว่านพิษจะรู้สึกได้ถึงชัยชนะเล็กๆ เช่น ทำให้คนอื่นอับอายทำให้ใครบางคนโดนตำหนิหรือแม้แต่รู้สึกเหนือกว่าใครสักคนแต่ความสุขชนิดนี้ไม่เคยยั่งยืน และมักตามมาด้วยความว่างเปล่าในภายหลัง คนที่เคยชินกับการทำร้ายผู้อื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีค่ามักต้องทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะไม่รู้จักวิธีเติมเต็มความสุขจากภายในมันเหมือนคนที่กระหายน้ำตลอดเวลาต้องดื่มจากแหล่งน้ำเน่าเสีย โดยไม่รู้ตัวว่าจริงๆแล้ว เขาสามารถสร้างแหล่งน้ำสะอาดในใจตัวเองได้ถ้าเพียงเขายอมเปลี่ยนแปลง วงจรแห่งการทำลายตนเอง เมื่อใครคนหนึ่งเลือกที่จะหว่านพิษอย่างต่อเนื่อง เขาจะติดอยู่ในวงจรแห่งการทำลายตนเอง แบบที่อาจไม่รู้ตัวเช่น คิดลบกับทุกคนเพราะเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยศัตรู เครียดง่ายหงุดหงิดง่าย เพราะเก็บความอาฆาตไว้มากเกินไป ขาดความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพราะไม่มีใครเชื่อใจคนที่แทงข้างหลังผู้อื่น ขาดพลังงานสร้างสรรค์ เพราะใช้พลังชีวิตไปกับความริษยา ทั้งหมดนี้นำไปสู่การสูญเสียความสุขความสงบ และโอกาสดีๆ ในชีวิตอย่างช้าๆ โดยไม่ต้องมีใครไปทำร้ายเขาเลย พิษที่สะสมจะกลับมากัดกินในยามอ่อนแอที่สุด ไม่มีใครเข้มแข็งตลอดเวลาวันที่เราอ่อนแอเจ็บป่วยเหนื่อยล้าหรือประสบความล้มเหลวคือวันที่ใจเปิดกว้างที่สุด ต่อความรู้สึกที่ซ่อนลึกอยู่ข้างในคนที่ใช้ชีวิตบนพลังงานด้านลบจะพบว่า เงาในใจที่เคยหลีกเลี่ยงจะปรากฏตัวในยามนั้นเอง ความรู้สึกผิด ความอับอาย ความโดดเดี่ยว ความเกลียดชังตัวเอง นี่คือผลลัพธ์ของพิษที่เราหว่านไว้ในใจคนอื่น แต่สุดท้ายมันย้อนกลับมาฉีดเข้าหัวใจของเราเอง บทเรียนจากธรรมชาติ สิ่งใดที่หว่านย่อมได้ผลนั้น ธรรมชาติมีวิธีสอนเราผ่านหลักแห่งเหตุและผลอย่างชัดเจน หากคุณหว่านเมล็ดแห่งต้นไม้พิษ คุณจะไม่มีวันได้ผลไม้หอมหวานเช่นเดียวกันหากคุณใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยความดูถูกน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันคุณก็จะได้รับกลับมาแต่ความไม่จริงใจจากผู้คน ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณหว่านเมล็ดแห่งความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจหรือแม้แต่ความนิ่งสงบ ในวันที่ถูกทำร้ายคุณจะกลายเป็นผู้มีพลังมากกว่าไม่ใช่เพราะคุณชนะ แต่เพราะคุณไม่แพ้ให้กับด้านมืดของตัวเอง แล้วเราควรทำอย่างไรเมื่อถูกหว่านพิษใส่ การถูกทำร้ายหรือใส่ร้ายป้ายสีไม่ใช่เรื่องเล็กแต่ทางออกไม่ใช่การตอบโต้ด้วยพิษเช่นการหากเราตอบโต้กลับด้วยความโกรธ หรือการเอาคืนเราก็จะกลายเป็นผู้หว่านพิษเสียเอง และสุดท้ายจะจมไปกับความเกลียดเหมือนกัน สิ่งที่ควรทำคือ รักษาความสงบไว้ในใจอย่าปล่อยให้ความเกลียดของเขาแทรกซึมเข้ามาเป็นของเรา อย่าตอบสนองทันทีเพราะอารมณ์ชั่ววูบสามารถเปลี่ยนคุณเป็นคนที่คุณไม่อยากเป็น มองไกลกว่าปัจจุบันถามตัวเองว่าอีก1 ปีเรื่องนี้ยังสำคัญอยู่ไหม ใช้ความเมตตาเป็นเกราะกำบังไม่ใช่เพื่อยอมจำนนแต่เพื่อปกป้องพลังงานของตัวเอง คนที่หว่านพิษอาจไม่ต้องได้รับบทเรียนจากเราแต่จากชีวิต เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ลงโทษใคร เพราะชีวิตมีวิธีจัดการกับความไม่สมดุลอยู่แล้ว คนที่พูดร้ายใส่ร้ายปล่อยพิษใส่ผู้อื่นบ่อยๆ จะค่อยๆสูญเสียสิ่งดีๆในชีวิตไปเองไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างที่ค่อยๆถอยห่างสุขภาพจิตที่เสื่อมถอย หรือแม้แต่ความสำเร็จที่ไม่อาจคงอยู่ได้ ปล่อยให้พิษที่เขาปล่อยออกมากลับไปหาตัวเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องลงมืออะไรเลย เพราะนั่นคือการเลือกให้เขาเรียนรู้จากผลของการกระทำไม่ใช่คำสั่งสอนจากเรา เปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้โต้ตอบ สุดท้ายเราไม่สามารถควบคุมการกระทำของใครได้แต่เราควบคุม พฤติกรรม และพลังงานของตัวเองได้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคนหว่านพิษหรือคนหว่านเมล็ดแห่งสันติ ทุกครั้งที่คุณเลือกไม่โต้กลับอย่างรุนแรง ทุกครั้งที่คุณให้อภัยทั้งที่ทำได้ยาก ทุกครั้งที่คุณนิ่งเงียบทั้งที่ถูกกล่าวหา นั่นคือการรักษาตัวเองจากพิษของคนอื่น และคือวิธีที่เราค่อยๆเปลี่ยนโลกด้วยพลังที่ไม่ต้องเสียงดัง คนที่หว่านพิษย่อมได้รับพิษนั้นเอง ไม่ใช่เพียงสุภาษิตสอนใจแต่เป็นหลักความจริงที่ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในชีวิตจริงไม่ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวที่ทำงานหรือสังคมใดหากเรายืนอยู่บนหลักแห่งการไม่หว่านพิษ ไม่โต้ตอบอย่างร้อนรน ไม่ยึดติดกับการเอาชนะเราจะพบว่าชีวิตเราจะเบาขึ้นสงบขึ้นและปลอดภัยจากพิษของใครก็ตาม จงใช้ชีวิตอย่างมีสติและเลือกสิ่งที่คุณจะหว่านเพราะในที่สุด คุณจะต้องกินผลจากเมล็ดนั้นด้วยตัวเอง ความเงียบคือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด ในโลกที่เสียงดังเป็นเหมือนเครื่องมือวัดคุณค่าการเงียบกลับถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอหรือการยอมแพ้แต่แท้จริงแล้ว ความเงียบไม่ได้แปลว่าการไม่มีพลังหากแต่เป็นการควบคุมพลังนั้นอย่างชาญฉลาดต่างหาก บางครั้งการเงียบคือการเลือกที่จะไม่เข้าไปเล่นในเกมของคนที่ต้องการลากเราเข้าสู่วังวนของความโกรธความเกลียดและความขัดแย้งการไม่ตอบโต้ไม่ใช่เพราะเราไม่มีอะไรจะพูดแต่เพราะเราแข็งแกร่งพอที่จะไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบควบคุมตัวเองการเงียบจึงเป็นการตัดสินใจด้วยสติไม่ใช่ด้วยอารมณ์ เมื่อมีคนพูดจาดูถูกเหยียดหยามหรือทำร้ายเราด้วยคำพูดการตอบโต้ด้วยคำพูดร้ายกลับไปอาจทำให้เรารู้สึกดีในช่วงสั้นๆแต่ในระยะยาวมันกลับเติมเชื้อไฟให้ความเกลียดชังลุกลามมากยิ่งขึ้นทว่า หากเรานิ่งเฉยความเงียบนั้นจะกลายเป็นกระจกสะท้อนให้คนเหล่านั้นเห็นความจริงในสิ่งที่พวกเขาทำเพราะคนที่ใช้คำพูดเลวร้ายคือคนที่เปิดเผยตัวตนของตัวเองออกมาชัดเจนที่สุด ไม่ใช่เหยื่อที่โดนพูดใส่แต่คือน้ำเสียงของผู้พูดต่างหากที่เผยธาตุแท้ของเขาออกมา ความเงียบไม่ใช่การหลบหนีแต่เป็นการปกป้องจิตใจตัวเองจากพลังงานลบความเงียบไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการถอยเพื่อรักษาสันติภายในใจเมื่อเราไม่ยอมให้คำพูดใครมากำหนดคุณค่าในตัวเรานั่นคือการควบคุมชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง จงเงียบอย่างมีพลังเงียบอย่างสง่างามและเงียบอย่างคนที่รู้ว่าคำพูดของผู้อื่นไม่ได้มีอำนาจเหนือจิตใจของเราเลย เวลาคือผู้เปิดเผยทุกอย่าง ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันผู้คนมากมายพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี ให้เป็นที่ยอมรับหรือให้เหนือกว่าผู้อื่น โดยไม่สนใจว่าเบื้องหลังสิ่งที่ตัวเองกระทำนั้นจะส่งผลต่อใครอย่างไรบางคนเลือกที่จะกดคนอื่นให้ต่ำลงเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้นบางคนใช้คำพูดบั่นทอนกลั่นแกล้งหรือแม้กระทั่งใส่ร้ายลับหลังเพียงเพื่อปกปิดความไม่มั่นคงในใจตัวเอง ในช่วงแรกสิ่งเหล่านั้นอาจดูเหมือนว่าได้ผลคนเหล่านี้อาจได้รับความนิยม ได้รับความไว้วางใจหรือแม้กระทั่งดูประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่นแต่สิ่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครหนีพ้นได้คือ เวลา เพราะเวลาไม่เพียงแต่เป็นเครื่องวัดความอดทน หรือความพยายามของใครบางคนเท่านั้นแต่เวลายังเป็นผู้เปิดเผยความจริงที่แม้แต่การเสแสร้งที่แนบเนียนที่สุดก็ไม่สามารถปิดบังไว้ได้ตลอดไป เมื่อเวลาผ่านไปพฤติกรรมจะพูดแทนคำพูด เมื่อเวลาผ่านไปเจตนาจะค่อยๆเปิดเผยออกมาผ่านการกระทำและเมื่อเวลาผ่านไปคนที่เคยใส่หน้ากากไว้จะเริ่มรู้สึกหนักเกินกว่าจะสวมมันต่อไปได้ คนที่เลือกทำร้ายผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวอาจหลอกใครบางคนได้ในช่วงเวลาหนึ่งแต่อย่าลืมว่า คุณสามารถหลอกบางคนได้ตลอดเวลาหรือหลอกทุกคนได้ช่วงเวลาหนึ่งแต่คุณไม่มีทางหลอกทุกคนได้ตลอดไป ไม่มีคำพูดหรือภาพลักษณ์ใดๆที่จะแข่งขันกับความจริงที่ปรากฏผ่านการกระทำระยะยาวได้ และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยในที่สุดคนเหล่านั้น จะไม่ต้องเผชิญหน้ากับใครอื่นนอกจากผลลัพธ์ที่ตนเองได้สร้างขึ้นกับมือ บางคนอาจเสียความเชื่อใจที่ใช้เวลาสร้างมานาน บางคนอาจถูกตีแผ่จนไม่มีที่ยืนในสังคม บางคนอาจต้องเผชิญกับความเงียบที่ถาโถมจากผู้คนรอบข้าง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะใครกลั่นแกล้งเขาแต่เพราะเขาเคยทำสิ่งเหล่านั้นไว้กับคนอื่น อย่ากลัวคนที่ใส่หน้ากาก แต่จงเชื่อมั่นว่าเวลาจะค่อยๆถอดมันออกทีละชั้น เพราะเมื่อเรายืนอยู่กับความจริงและอดทนรอโดยไม่ปล่อยให้อารมณ์ลบมาครอบงำ เราจะเห็นเองว่าใครคือคนที่แท้จริง และใครแค่แสดงบทบาทให้ดูน่าเชื่อถือ ดังนั้นถ้าคุณกำลังถูกใครบางคนใส่ร้ายทำร้าย หรือกดให้ต่ำลงอย่ารีบเอาคืนอย่าลดตัวลงไปตอบโต้ด้วยวิธีเดียวกัน เพราะการตอบกลับด้วยความจริงใจความนิ่ง และความสม่ำเสมอจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด เมื่อเวลานำทุกสิ่งเข้าสู่จุดที่ควรเป็น ให้เวลาเป็นผู้ตัดสิน ให้พฤติกรรมเป็นพยาน และให้ความจริงเป็นเกราะที่ไม่มีใครทำลายได้ การยกระดับตัวเองคือการเอาคืนที่ดีที่สุด เมื่อเราโดนดูแคลนโดนใส่ร้าย หรือแม้แต่ถูกทำร้ายจากคนที่ไม่หวังดีกับเราอารมณ์แรกที่มักเกิดขึ้นคือความโกรธความอยากเอาคืนหรือแม้แต่ความรู้สึก อยากให้เขาได้รับผลกรรมแบบเดียวกับที่เขาทำกับเราแต่หากเราปล่อยให้ความรู้สึกนั้นครอบงำมันก็เท่ากับว่า เราได้ยกพลังชีวิตของตัวเองไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ควรค่าแก่การใส่ใจ ในทางกลับกันหากเราเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นแรงผลักดัน เปลี่ยนความเสียใจให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ และเปลี่ยนความผิดหวังให้กลายเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือการยกระดับตัวเองอย่างแท้จริง การยกระดับตัวเองไม่ใช่เพียงแค่การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเท่านั้น แต่หมายถึงการเติบโตทางจิตใจการมีวุฒิภาวะการรู้คุณค่าของตัวเอง และการเลือกใช้ชีวิตในแบบที่สง่างาม ในเมื่อเขาใช้คำพูดทำร้ายเรา จงใช้ความเงียบและความสำเร็จเป็นคำตอบ ในเมื่อเขาดูถูกเรา จงใช้ผลงานและความสุขในชีวิตเป็นคำพิสูจน์ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เคยดูถูกคุณจะต้องหันกลับมามองด้วยความสงสัยว่า เขาไปถึงจุดนั้นได้ยังไง โดยไม่รู้เลยว่าคำพูดของเขาในวันนั้นเป็นเชื้อไฟให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พลังของการไม่ตอบโต้ การไม่ตอบโต้ไม่ได้หมายถึงความยอมแพ้แต่เป็นการเลือกว่า อะไรควรค่ากับพลังของเรา บางคนไม่คู่ควรแม้แต่กับคำอธิบายเพราะเขาไม่ได้ต้องการคำตอบจากเราแต่แค่อยากเห็นเราสั่นคลอน แต่ถ้าคุณนิ่งพอมั่นคงพอและหันกลับมาลงทุนกับตัวเอง สิ่งที่เขาจะได้เห็นคือคนที่เขาเคยพยายามเหยียบกลับกลายเป็นคนที่ยืนได้สูงกว่าที่เขาเคยคิด เปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นเชื้อเพลิง ในทุกถ้อยคำที่ใครบางคนใช้บั่นทอนคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเก็บมาเจ็บ หรือเก็บมาใช้ ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการอ่านหนังสือ ใช้เป็นแรงฮึดในการพัฒนาตัวเอง ใช้เป็นแรงผลักในการออกกำลังกาย ใช้เป็นแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายการอยู่กับคนที่รัก เราการทำงานที่มีคุณค่า และการเติบโตทั้งในด้านวัตถุและจิตใจเหล่านี้คือการเอาคืนที่งดงามที่สุด มันไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บปวด แต่มันคือการทำให้เขาตระหนักว่า เขาไม่มีอำนาจอะไรเลยที่จะหยุดคุณได้ สงบเยือกเย็นและเดินไปข้างหน้า คนที่โฟกัสกับการล้างแค้นจะเดินเป็นวงกลมในอดีต แต่คนที่โฟกัสกับการยกระดับตัวเองจะเดินไปข้างหน้าในเส้นทางใหม่ จงเลือกทางที่ทำให้คุณเติบโตไม่ใช่ทางที่พาไปสู่ความว่างเปล่า จงเลือกตอบสนองอย่างมีระดับไม่ใช่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ จงเลือกเป็นคนที่เขาไม่มีวันควบคุมได้แม้จะพยายามกดคุณไว้แค่ไหนก็ตาม สุดท้ายนี้ การเอาคืนที่ดีที่สุดในชีวิต คือการไม่ต้องเอาคืน แต่ยืนอยู่ในจุดที่เขาไม่อาจเอื้อมถึง ด้วยศักดิ์ศรีความสง่างามและการพัฒนาตัวเองที่ไม่หยุดนิ่ง เพราะเมื่อคุณเติบโตขึ้นไปเรื่อย ฮ่าฮ่า คุณจะพบว่าความสำเร็จที่มาจากภายใน มีพลังและเสียงดังกว่าคำพูดของใครทั้งหมด เมื่อเขาแพ้ภัยตัวเองคุณไม่ต้องเปลืองแรง ในชีวิตของคนเราไม่ว่าใครก็ต้องเคยเจอกับคนที่ไม่หวังดีคนที่พูดจาเสียดสีใส่ร้าย หรือพยายามดึงเราลงด้วยวิธีต่างๆ บางครั้งอาจเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่ไม่จริงใจญาติพี่น้องที่อิจฉาหรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เห็นคุณเป็นภัยเพียงเพราะคุณมีสิ่งที่เขาไม่มี เมื่อเราถูกกระทำในลักษณะเช่นนี้ธรรมชาติของมนุษย์คือการอยากตอบโต้ อยากให้เขาได้รับผลจากสิ่งที่เขาทำอยากให้เขารู้สึกเจ็บบ้างเหมือนกับที่เขาเคยทำให้เรารู้สึก แต่สิ่งที่ควรเข้าใจให้ลึกที่สุดก็คือ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยให้เขาเจ็บเพราะเขากำลังลงโทษตัวเองอยู่ทุกวัน ความริษยาและความเกลียดชังคือถ่านไฟที่เผาผู้ถือ ลองนึกภาพคนที่โกรธคุณคนที่ริษยาหรือพูดจาทิ่มแทงคุณ ด้วยความเจ็บใจสิ่งที่เขาทำก็คือการ ถือถ่านไฟร้อน ด้วยมือเปล่าพวกเขาหวังจะขว้างถ่านก้อนนั้นใส่คุณแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาต้องกำถ่านนั้นไว้อยู่ตลอดเวลา ในระหว่างที่คุณเดินต่อไปข้างหน้าใช้ชีวิตพัฒนาตัวเอง มีความสุขกับครอบครัวหรือคนที่รัก เขากลับต้องอยู่กับความร้อนรุ่มในใจความไม่พอใจความอาฆาต และความรู้สึกต่ำต้อยที่ค่อยๆกัดกินจิตใจเขาทีละนิด ความเกลียดความอิจฉาและความโกรธไม่ใช่อาวุธที่ทำร้ายคนอื่นได้เสมอไป แต่คือเชื้อเพลิงที่เผาคนถือโดยตรง ใจของเขาคือสารที่ลงโทษเขาทุกวัน หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วความยุติธรรมอยู่ไหน คำตอบคือความยุติธรรมไม่เคยหายไปเพียงแต่อาจไม่ได้แสดงออกในรูปแบบที่เราคาดหวัง คนที่คิดร้ายกับผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่มีสำนึกเขาจะอยู่ในภาวะของใจที่ไม่มีความสงบ เขาจะต้องระวังว่าคนอื่นจะรู้ความจริง เขาจะต้องหาคำแก้ตัวให้ตัวเองอยู่ตลอด เขาจะหวาดระแวงว่าจะถูกตีแผ่หรือถูกตอบโต้ สิ่งเหล่านี้สะสมเป็นภัยภายในที่หนักยิ่งกว่าภัยจากภายนอก ความผิดชอบชั่วดีในจิตใต้สำนึกจะไม่ละเว้นเขาถึงแม้เขาจะพยายามหลอกตัวเองก็ตาม คนที่ตกลงไปในวังวนของความคิดลบมักไม่มีทางออก คนที่เฝ้าคิดร้ายหรือพยายามทำลายผู้อื่นมักไม่หยุดแค่คนเดียว เพราะหัวใจที่อัดแน่นด้วยอารมณ์ลบไม่สามารถอยู่เฉยได้ พวกเขาจะหาทางพูดลับหลังคนอื่น จ้องจับผิด เปรียบเทียบ พยายามดึงคนดีๆให้รู้สึกด้อยหรือพยายามล้มคนที่มีแสงในตัวเอง แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ยิ่งเขาทำเช่นนั้น เขาก็ยิ่งแสดงให้คนรอบข้างเห็นว่า ใครกันแน่ที่อ่อนแอ และไม่นานนักผู้คนก็จะเริ่มถอยห่างเพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้พลังลบ คุณไม่จำเป็นต้องสู้ในสนามที่ไม่คู่ควร หนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือ การรู้จักเลือกสนามรบ คุณไม่จำเป็นต้องเถียงกับคนที่ไม่ต้องการฟัง ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายให้คนที่จ้องจับผิดเข้าใจ และไม่ต้องตอบโต้กับใครที่จ้องจะลากคุณลงโคลน จงใช้พลังงานของคุณกับสิ่งที่เติบโตได้จริง ใช้กับครอบครัว กับงาน กับความฝัน กับความสุขเล็กๆที่คุณสร้างได้ในทุกวัน เพราะในขณะที่คุณเติบโตเขาจะค่อยๆแพ้ภัยตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องยื่นมือไปแตะต้อง ความนิ่งและความสง่างามคือชัยชนะในระยะยาว การเอาชนะคนที่คิดร้ายไม่ได้อยู่ที่การทำให้เขาพ่ายแพ้ตรงหน้า แต่อยู่ที่การทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำไม่สามารถหยุดคุณได้แม้แต่นิดเดียว คุณยังมีความสุข คุณยังประสบความสำเร็จ คุณยังมีคนที่รักและเชื่อมั่น และคุณยังสามารถยืนอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องทำลายใครเลยแม้แต่คนเดียว และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เขาจะเริ่มถามตัวเองว่า เขาไม่ตอบโต้อะไรเลยแต่ทำไมฉันถึงยิ่งรู้สึกเจ็บ นั่นแหละคือช่วงเวลาที่เขาเริ่มแพ้ภัยตัวเอง อย่าทำให้ศัตรูเป็นศูนย์กลางของชีวิตคุณ เพราะคนเหล่านั้นไม่คู่ควรกับพลังงานอันมีค่าของคุณปล่อยให้เขาเป็นไปในทางของเขาจงยืนหยัดในความดีความนิ่ง และความสงบเพราะคนที่มีปัญหากับคุณ โดยที่คุณไม่เคยทำอะไรให้นั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณแต่มันสะท้อนปัญหาที่อยู่ในตัวเขาเอง ปล่อยให้เขาแพ้ภัยตัวเองแล้วคุณจงใช้ชีวิตให้มีศักดิ์ศรีต่อไป ในเส้นทางของชีวิตเราไม่อาจหลีกเลี่ยงผู้คนที่ไม่หวังดีต่อเราได้ทั้งหมด แต่เราเลือกได้ว่าจะรับมือกับพวกเขาอย่างไรจะตอบโต้ด้วยความร้อนแรงหรือจะยืนอยู่เหนือความวุ่นวายเหล่านั้น ด้วยความนิ่งสติและศักดิ์ศรี การปล่อยให้ศัตรูแพ้ภัยตัวเองไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการเลือกไม่เล่นเกม ในสนามที่ไม่มีผู้ชนะเพราะศัตรูที่แท้จริงของเขาไม่ใช่คุณแต่คือตัวเขาเอง คุณมีคุณค่ามากเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับการเอาชนะใครบางคนที่วันหนึ่งจะล้มลงด้วยสิ่งที่เขาเป็นเอง จงเดินต่อไปอย่างสง่างามท่ามกลางเสียงรบกวนแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน